ครับพี่น้องครับวันนี้ครับ มาผมมาพอกับจ่าภูมิอีกแล้วครับสิพาไปเบิ้งครับต้นพะยูงยักษ์ครับเพิ่นว่าครับไปเบิ้งว่าสิต้นใหญ่ส่ำใดครับพี่น้องครับไป อู้ต้นใหญ่ดีครับ ครับพี่น้อง เอามาถึงแล้วครับต้นพะยูงยักษ์ครับพี่น้อง ครับ ผมว่าน่าจะเป็นต้นพะยูง ที่ใหญ่นะครับที่สุดในประเทศไทยแล้วครับผมว่าตอนนี้ครับ ถ้าผู้ใด หาได้ต้นใหญ่กว่านี้ครับถ่ายให้จ่าภูมิเบิ่งนะครับพี่น้องนี่ครับ พะยูงยักษ์ศรีสะเกษ ครับ โอ้ยสุดยอดแห้งเป็นเฮ็ดหัวอ้อมไว้อย่างดีเลยพี่น้อง นะครับ จากมึงรอบๆครับพี่น้องประมาณ 4 คนนะครับ4 คนโอบได้ครับพี่น้องนะครับ ถือว่า เพิ่นอนุรักษ์ไว้นะครับ ต้นใหญ่แบบนี้นะครับผู้ใดมีครับไทยไม่จ้าผู้เมืองไหนครับพี่น้องนี่ครับ สุดยอดอีหลีครับ ของดีของอีสานบ้านเฮาครับ ต้นพะยูงทองพี่น้อง ว้า
ขอเลขเบิ่งหน่อย ฮะ
ออกไปบ่ได้นะครับ
บ่
แน่นหนาถาวรแห้งครับเบิ่งการ
เพิ่นคือมีผ้าเจ็ดสี
ครับเบิ่งการป้องกันพี่น้อง
น่าสิขอเลขได้นะ ฮะเอาแป้งไปทาเบิ่งแหละจ่าภูมิค่าได้เลข
ออกบ่ได้นะครับ
คิดว่าถ้าเกิด ต้นนี้มีคนลักไปขายในท้องตลาดคิดว่ามูลค่าที่เท่าใดจ่าภูมิ
มูลค่าทางการตลาดนี่ผมว่าบ่ต่ำกว่า 20 ถึง 30 ล้านได้ครับพี่น้อง
โอ้ยปานนั้นเลยวะ
ให้เท่านั้นนะครับพี่น้องต้นใหญ่ครับพี่น้องต้นใหญ่ดีครับ
<laughs> บอกคักบอกแน่เด้อ
ครับ เบิ่งจากลูกกงเลยพี่น้อง แน่นหนาถาวรครับ
นี่บ่เพิ่นไม้ยูงสูงกว่าไม้ยางนี่มันแม่นนี่บ่ ฮะจ่าภูมิ
ผมว่าน่าสิแม่นนะครับเพิ่นว่า ไม้พยุงเป็นสมบัติของชาติใครตัดทำลายขอให้มันล่มจมครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ
อ่านให้ฟังในตัวหนังสือสีดำน่ะ
เปียงปรองปรังกำลังกองปรังปรังไม้พยุงห้ามเอาพี่น้องโอเคสวัสดีครับผม